Safe safe drive Safe safe drive Safe safe drive.
ออโต้สตอรี่ เรื่องราวของคนรักรถ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบกับผมเอกศรีวรจักรในช่วง Auto Story นะครับ Auto Story ในวันเสาร์นี้นะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ซึ่งผมเอกศรีวรจักรจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับรถคลาสสิก รถเรโทร รถวินเทจ ข่าวสารในแวดวง กิจกรรมต่างๆ รวมทั้งวิธีการดูแลรักษารถยนต์รุ่นเก่านำมาฝากให้กับทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันเสาร์นี้ก็เช่นกันครับ ผมมีเรื่องราวดีๆต่อเนื่องกับหลายๆเสาร์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องราวของรถยนต์ Volkswagen นำมาฝากกับทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยเมื่อหลายเสาร์ที่ผ่านมาผมได้รับเกียรติจากช่างเปิ้ลครับ จากอู่สมชายการาจได้มาให้แนวคิดรวมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษารถยนต์ Volkswagen ในแบบระบายความร้อนด้วยอากาศกันไปหลายต่อหลายตอนแล้วนะครับ วันนี้ครับพอดีช่างเปิ้ลเขาขอหยุดสักชั่วคราวเนื่องจากว่าไปฉีดยามานะครับ อาจจะมีอาการไข้ได้ผมเลยต้องขออนุญาต พักเบรกช่วงเวลาที่เราจะไปสัมภาษณ์ช่างเปิ้ลชั่วคราวครับ โดยผมครับได้นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับ Volkswagen นำมาคั่นแล้วก็นำมาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังกัน วันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Volkswagen รุ่นไหนอย่างไร ขอเรียนเชิญรับฟังครับ หลายเสาร์ที่ผ่านมานะครับ ผมได้นำเรื่องราวเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ช่างเปิ้ลอู่สมชายการาจในเรื่องราวของการดูแลรักษารถยนต์ Volkswagen ในแบบเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศ การยกเครื่อง การดูแลรักษาเครื่องยนต์และการบูรณะซ่อมแซมเครื่องยนต์ของ Volkswagen มาให้กับทุกท่านได้ฟังกันหลายต่อหลายตอนแล้วนะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นความรู้ แล้วก็ทำให้ท่านที่ใช้ Volkswagen หรือสนใจใน Volkswagen แบบระบายความร้อนด้วยอากาศนั้น มีแนวคิดแล้วก็มีหลักคิดในการบำรุงรักษาเครื่องยนต์ของตนเองนะครับ อย่างเมื่อหลายเสาร์นะครับ ผมก็ได้คั่นรายการด้วยประวัติของรถ Volkswagen ที่เป็นแบบรถตู้นะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า Type ทู หลายต่อหลายท่านก็รู้กันแล้วนะครับ ว่าอย่าง Type หนึ่ง ของ Volkswagen นั้นก็คือ Volkswagen Beetles หรือก็เรียกกันว่า Type หนึ่ง นะครับ ก็คือเต่าทองนั่นเอง พอมาเป็น Type สอง ก็คือ Volkswagen ในแบบรถตู้ ซึ่งใช้สำหรับขนส่งของนะครับ รวมทั้งขนส่งผู้คนในแบบที่เป็นรถรถบัสเล็กๆนะครับ พอ Volkswagen นั้นผลิตออกมา สอง Type Type หนึ่ง Type สอง แล้วนะครับ ทีมงานของ Volkswagen ก็เริ่มจะหารูปแบบใหม่ในการที่อยากจะผลิตรถออกมานะครับ จนไปปิ๊งไอเดียในการที่อยากจะผลิตรถในลักษณะ Compact Car ขึ้นนะครับ Compact Car ในที่นี้ของ Volkswagen ก็ต้องมีเอกลักษณ์อันโดดเด่นสิครับ แล้วก็มีเชื้อสายของความเป็น Type หนึ่ง Type สอง อยู่ ก็คือเครื่องยนต์วางไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็สามารถเปิดด้านหน้านะครับ เปิดด้านหน้าฝากระโปรงหน้าแล้วบรรจุสัมภาระเข้าไปได้ในฝากระโปรงหน้า อีกทั้งยังสามารถบรรจุสัมภาระเข้าไปได้เยอะอีกด้วย โดย Type สาม นี้นะครับ จะเป็นรถสไตล์ครอบครัวครับ สามารถบรรทุกเด็กผู้ใหญ่รวมทั้งหลายต่อหลายคนไปท่องเที่ยวกันได้ ดังนั้นจึงเกิดรถ Volkswagen ในแบบที่เป็น Type สาม ขึ้นครับ Type สาม นะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันก็คือเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศตามสไตล์ Type หนึ่ง Type สอง นะครับ อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งไม่เหมือนกัน แต่ก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันเลยทีเดียวครับ แต่บอดี้ครับ หรือว่ารูปทรงของ Volkswagen Type สาม นั้นจะมีหลักๆอยู่ สาม แบบด้วยกัน แบบแรกเราเรียกกันว่า Notchback Notchback นี้ก็คือรถ Volkswagen ซึ่งภาษาคนเล่นโฟล์กเรียกว่าท้ายเก๋ง คือมี สอง ประตูและด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นลักษณะทรงเก๋ง ก็คิดสภาพเหมือนรถเก๋งสี่ประตูแต่เหลือสองประตูนั่นแหละครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบแรกครับ พอเป็นรูปแบบที่สองก็มีความที่เรียกว่าพัฒนามากขึ้น เนื่องจากในยุคนั้นนะครับ มีแฟชั่นของการออกแบบรถในลักษณะที่เขาเรียกกันว่าท้ายลาดเกิดขึ้น Volkswagen Type สาม ในแบบนี้จึงเรียกกันว่า Fastback ครับ Fastback นั้นก็คือ สอง ประตู แต่ด้านหลังนั้นจะเป็นลักษณะท้ายลาดทรงคูเป้นะครับ เครื่องยนต์วางหลังอีกเช่นกันครับ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งเอาไว้ใช้สำหรับการขนส่งของบรรทุกสัมภาระเล็กน้อยไปปิกนิก แล้วก็เรียกว่ามีพื้นที่ในการใช้สอยในห้องโดยสารนั้นกว้างขวางมากที่สุด นั่นก็คือ Square Back หรือตามภาษาของคนเล่นโฟล์กก็เรียกว่า Type สาม Van นะครับ หรือ Folk Van นั่นเองครับ เครื่องยนต์นะครับจะมีอยู่ สอง แบบ แต่หลายต่อหลายท่านก็คงอยากจะทราบแล้วนะครับว่า Type สาม นั้นถูกผลิตขึ้นตั้งแต่ปีไหนจนถึงปีไหน Volkswagen Type สาม นั้นถูกผลิตขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ยาวนานจนถึงประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สาม เจ็ดสิบสี่ ราวๆนั้นนะครับ เรียกได้ว่าก็หมดสายพานการผลิตกันไป เริ่มแรกแรกเริ่มเดิมทีเขาก็ผลิตกันที่เยอรมนีครับ เมืองแม่ของ Volkswagen แต่หลังจากนั้นครับก็มีการตั้งโรงงานขึ้นนะครับ โดยเอารถรุ่นนี้ไปผลิตที่บราซิล ดังนั้นคนที่ใช้ Volkswagen ไม่ว่าจะเป็นโฟล์กเต่า โฟล์กตู้ หรือ Type สาม ก็เรียกว่ายังโชคดีครับ เพราะโรงงานในบราซิลนั้นดำเนินกิจการต่อเนื่องมาจากทางเยอรมันอีกยาวนานเลยทีเดียว และในปัจจุบันก็ยังมีโรงงานซึ่งผลิตอะไหล่ของ Volkswagen ในรูปแบบต่างๆ อยู่มากมายในบราซิล เรียกว่าเป็นของทำใหม่กันเลยทีเดียวครับ อย่างที่บอกครับ Volkswagen Type สาม นั้นได้รับความนิยมจากผู้ที่ชื่นชอบ Volkswagen แต่ต้องการรถที่ใหญ่โตมากขึ้น เนื่องจากว่าครอบครัวนั้นไม่ใช่มีแค่ สองสาม คนนะครับ เรียกได้ว่าพื้นที่ในห้องโดยสารนั้นกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ ตัว suspension หรือตัวที่เรียกว่าช่วงล่างนั้นปรับปรุงดีขึ้น ขับได้สบายขึ้น และที่สำคัญคือมีพละกำลังมากขึ้นวิ่งได้เร็วมากยิ่งขึ้น เรียกเลยได้ว่าผู้ที่ชื่นชอบ Volkswagen นะครับ ในยุคนั้นก็หา สาม รุ่นนี้มาใช้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท้ายเก๋ง ท้ายลาด หรือในแบบที่เป็นรถแวนนะครับ ส่วนในปัจจุบันครับ มีกลุ่มคนนะครับ ที่เรียกได้ว่าหลงไหล แล้วก็ชื่นชอบในรถรุ่นนี้ แล้วก็ทำการบูรณะ แล้วก็นำเอามาวิ่งโชว์อวดโฉมในงาน Volkswagen ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยของรถรุ่นนี้นะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ ตามสไตล์ของ Volkswagen แต่ที่แน่ๆนะครับ จะมีเครื่องยนต์อยู่ประมาณ สอง แบบด้วยกัน ก็คือแรกๆจะออกมาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี แล้วหลังจากนั้นก็มีการพัฒนาขึ้นเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ครับ โดยเฉพาะรุ่นพิเศษนะครับ ซึ่งมีคำว่า ที แอล ต่อท้าย นั่นก็คือเป็นลักษณะความพิเศษของการตกแต่งครับ Volkswagen Type สาม นั้นเรียกได้ว่ามีความใหญ่โตนะครับ ผมจะเอาฐานล้อมาเล่าให้ฟังก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่อยากได้ข้อมูลนะครับ ฐานล้อนั้นอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย มิลลิเมตร มีความกว้าง หนึ่งพันหกร้อยห้า มิลลิเมตร มีความยาว สี่พันสองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร มีความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร และที่สำคัญที่สุดครับ ก็คือน้ำหนักครับ Volkswagen นั้นเป็นบริษัทซึ่งทำรถได้มีเทคนิคซ่อนอยู่ โดยเป็นรถซึ่งมีน้ำหนักไม่หนักมาก น้ำหนักเบาเกาะถนนวิ่งได้ดี และบำรุงรักษาง่าย คันนี้ Type สาม นะครับ มีน้ำหนักเพียงแค่ไม่ถึง เก้าร้อย กิโลกรัมนะครับ ก็เลยทำให้รถรุ่นนี้ได้รับความนิยมในสมัยนั้นก็เรียกว่าขับได้คล่องตัวแล้วก็สะดวกสบายครับ เครื่องยนต์นะครับอย่างที่เรารู้กันแล้วก็คือวางด้านหลังขับหลังแล้วก็มี ช่วงล่างซึ่งพัฒนามาจาก Volkswagen เต่าทอง แล้วก็ มีการพัฒนาต่อเนื่องมากขึ้นนะครับจนบางรุ่นอย่างเช่นรุ่นที่เรียกว่ารุ่นท้ายลาดหรือ Fastback นั้นเคยทำโฆษณาว่าใช้ อะไหล่รวมทั้งการออกแบบช่วงล่างด้านหน้าด้านหลังเหมือนกับ Porsche เลยทีเดียว ซึ่งหลายต่อหลายท่านซึ่งเล่นมาแล้วนะครับก็คงจะทราบว่า ความลึกลับซับซ้อนของ Volkswagen กับ Porsche นั้นเรียกได้ว่าหยิบยืมมาใช้กันอย่างที่เรียกว่าไม่เคอะเขินเลยทีเดียวครับ นี่ก็คือเรื่องราวสนุกๆนะครับ คั่นรายการก่อนที่จะไปถึงบทสัมภาษณ์ช่างเปิ้ลอุสมชายการาจในเทปต่อไปนะครับผมก็ได้นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับ Volkswagen Type สาม มาเล่าให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับหากท่านต้องการครอบครอง Volkswagen Type สาม ท่านก็คงจะต้องดูแล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์หรือ Facebook Fanpage ของผู้ที่เล่น Volkswagen ในกลุ่มต่างๆนะครับว่ามีใครที่ปล่อยรถ Volkswagen Type สาม ออกมาบ้างหรือไม่ บางคันนะครับอาจจะเป็นรถซึ่งได้รับการบูรณะจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านก็ดูสิครับว่าราคาค่างวดที่เขาตั้งไว้นั้นท่านรับได้หรือไม่ราคาถูกแพงก็ลองไปคุยกันเองนะครับท่านก็จะได้รถสวยๆรถซึ่งได้รับการบูรณะมาแล้วเอามาใช้อย่างสบายใจ แต่บางท่านครับอยากจะได้รถซึ่งเรียกว่า แห้งๆแล้วก็มาทำเองท่านก็จะต้องไปหาเอานะครับว่ามีที่ไหนซึ่งเขาปล่อยรถซึ่งเป็นลักษณะแบบแห้งๆและท่านจะต้องมาบูรณะใหม่หมดด้วยตัวเองอีกบ้าง ถ้าในแบบนี้นะครับท่านจะต้อง รู้เรื่องราวเกี่ยวกับอะไหล่ทั้งอะไหล่เทียมอะไหล่เทียบอะไหล่จริงอะไหล่แท้นะครับว่าท่านจะต้องไปเสาะหาที่ไหนแล้วก็ส่วนไหนจะต้องทำอย่างไรบ้างโดยท่านจะต้องศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับ Volkswagen Type สาม ให้ละเอียดเลยทีเดียวครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับมีกลุ่มมีแฟนเพจมี Facebook รวมทั้งมีคลับต่างๆเกี่ยวกับ Volkswagen Type สาม อยู่มากมายเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศและต่างประเทศ ท่านก็ต้องดูนะครับว่าท่านจะใช้วิธีทางเลือกแบบไหนเพื่อที่จะตอบสนองไลฟ์สไตล์ ของท่านในการบูรณะรถหรือการใช้รถบางท่านบอกว่าโอ้ยผมไม่มีเวลาในการที่จะมาบูรณะหรอกครับพี่ผมอยากจะได้รถซึ่งสำเร็จเรียบร้อยแล้วมาใช้งานแล้วก็สัมผัสรถที่ใช้งานเรียบร้อยแล้วเหมือนกับรถที่พร้อมใช้แล้ว ซึ่งแบบนั้นนะครับท่านก็คงจะต้องลงทุนแล้วก็ใช้เงินจำนวนมาก แต่ว่าถ้าท่านต้องการความสนุกเกี่ยวกับการบูรณะการเข้าถึงรวมทั้งการซ่อมนะครับเรียกว่าหาความรู้กับรถขับไปด้วยซ่อมไปด้วยท่านก็คงจะต้องเลือกเอารถซึ่งมีสภาพ เรียกว่าขับได้แต่ว่าต้องมาทำหรือว่ารถที่เขาเรียกกันว่าแห้งๆนะครับเอารถแบบนั้นมาบูรณะกันอีกทีหนึ่งซึ่งท่านจะได้ความสนุกในอีกรูปแบบหนึ่งเลยทีเดียวครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับสำหรับ Volkswagen นั้นจะมีงานในแต่ละปีนะครับ งาน meeting แล้วก็งานสังสรรค์ รวมทั้งงานออกร้านของผู้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายอะไหล่ต่างๆ ก็เรียกได้ว่าท่านจะหาความรู้ได้ไม่ยากครับ แล้วก็คนในวงการ Volkswagen นั้นมีอยู่ทั่วโลกนะครับ รวมทั้งท่านสามารถสืบค้นข้อมูลได้จากต่างประเทศอีกด้วย เรียกได้ว่าถ้าใครนะครับ อยากจะเริ่มต้นในการใช้รถที่เรียกกันว่ารถคลาสสิกหรือรถเก่า Volkswagen ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Beetles รถตู้หรือรถ Type ทรี นะครับ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกของการที่ท่านจะเข้ามาในวงการอย่างที่เรียกว่ามีความรู้แล้วก็มีเพื่อน นี่แหละครับก็คือเรื่องราวดีๆนะครับ ที่ผมนำมาเล่าสู่กันฟังเพื่อคั่นรายการก่อนที่จะเป็นช่วงสัมภาษณ์ช่างเปิ้ลอู่สมชายการาจในเทปต่อไป วันนี้ครับผมเหลือบไปดูเวลาแล้วเวลาหมดหมดเวลาซะแล้วครับ ผมเอกศรีวรจักรขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ได้ในช่วง Auto Story โดยผมเอกศรีวรจักรได้ในวันเสาร์หน้าสำหรับในวันเสาร์นี้ สวัสดีครับ
Safe safe drive Safe safe drive Safe safe drive.